สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้เราจะมาถ่ายรถขบวน 445 กันนะครับ ตอนนี้คาดว่ารถล่าช้านะครับ เพราะตอนนี้ได้เวลารถเข้าแล้วครับ ถ้าตามเวลา ไม่กั้นยังไม่ลงเลยนะครับ เดี๋ยวจะมาดูกันว่าวันนี้จะได้รถจากอะไรกันทำขบวน วันนี้อากาศร้อนมากนะครับที่สุราษฎร์ 30 กว่าองศา ในย่านก็จะมีรถจากอาร์สตอร์ไม่ทราบหมายเลขนะครับ น่าจะเป็น 4401 หรือเปล่า น่าจะไม่แน่ใจนะ เพราะสีคล้ายมากเลย แล้วก็มีปู่ GK 4017 นะฮะจอดอยู่ในชานชาลาที่2นะครับ รถทำขบวน มีเสียงประกาศแล้วนะครับ
โปรดทราบขบวนรถที่กำลังเข้าสู่สถานี สุราษฎร์ธานี เป็น
ขอไปนะครับ
เลขที่ 445 ต้นทางจากสถานี ชุมพร ปลายทางสถานีชุมทางหาดใหญ่ ท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้ กรุณารอการโดยสารได้ในชานชาลาที่ 1 ขอบคุณค่ะ
Attention please. The arriving train is a local train number 445 from Chumphon to Hat Yai Junction. Passengers are traveling on this train. Please kindly board on platform number 1. Thank you.
อ่านนะ คานกั้นยังไม่ลงนะครับ
โปรดทราบขบวนรถที่กำลังเข้าสู่สถานี สุราษฎร์ธานี เป็นขบวนรถท้องถิ่น เลขที่ 445 ต้นทางจากสถานี ชุมพร ปลายทางสถานี ชุมทางหาดใหญ่ ท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้ กรุณารอการโดยสารได้ในชานชาลาที่ 1 ขอบคุณค่ะ
Attention please. The arriving train is a local train number 445 from Chumphon to Hat Yai Junction. Passengers are traveling on this train. Please kindly board on platform number 1. Thank you.
วันนั้นเฉียดไปนะครับ ขบวน 778 ที่ผมมาถ่าย ผมเกือบจะได้เจอน้าปุยอยู่แล้ว แต่ผมไม่กล้าเดินมา
สุราษฎร์ธานี
นึกว่ารถจะออกแล้วเพราะเห็นเร่งเครื่อง
เลขที่
น่าจะเร่งเครื่องทำลมนะฮะ
5 ต้นทางจากสถานี ชุมพร ปลายทางสถานี ชุมทางหาดใหญ่ ท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวน ตอนนี้กรุณารอการโดยสารได้ในชานชาลาที่ 1ขอบคุณค่ะ
Attention please. The arriving train is a local train number 445 from 242
ที่สถาน คันกั้นลงแล้วนะครับ
Hat Yai Junction. Passengers are traveling on this train.
เหมือนรถใกล้มาแล้ว
Please kindly board on platform number 1. Thank you.
มีคน ขับรถตัดทางครับโอ้เป็น GA นะครับได้ยินเสียงหวีดมาแล้ว ใช่จริงๆนะครับ GA มาดูนะครับเบอร์อะไรนะครับ โอ้ยตายน้องหมา แล้วมันจะข้ามไหมนะ ไปไปไป ไปรถมาแล้ว มันไม่กลัวตายกันเลย ไอ้ย่า มาแล้วครับเป็นรถจาก GA นะครับ4549ครับผม4549นี่นะครับ GA 4549นะครับผม เอานะ ขออภัยในความมืด